สวัสดีครับวันนี้นะเราก็อยู่กันที่บ้านผมนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เหี้ยอ้วนนี่มาทำอะไรนะครับผมบอกตรงว่าเราจะมารีวิวของกันเพราะว่าผมได้สปอนเซอร์มาผมได้ตังค์
ขับรถเหี้ยเลย
แล้วผมก็จะมารีวิวกันนะครับ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ นี่นะครับนี่ก็คือ นะครับผมอันนี้ก็คือของจาก shop DEXClub.com นะครับผมนะฮะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าตอนนี้ Dex เนี่ยจัดกิจกรรมRider Run นะครับผมนะแล้วก็ด้วยตอนนี้มันเป็นแบบว่าเป็นยุคโควิดเป็น New Normal อะไรอย่างนี้เขาก็เลยเป็นจัดเป็น Visual แทนนะฮะก็คือแบบว่าให้วิ่งวิ่งวิ่งแบบว่าแยกวิ่งกันไปเลยนะฮะแล้วว่าคุณสามารถแอปหน้าจอในการแบบว่าแคประยะทางได้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับผมก็ส่วนเรามาดูแพ็ควิ่งกันดีกว่านะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแจ้งว่าคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ก็ต้องซื้อแพ็คก็ซื้อแพ็คนี้ก่อนนะฮะมีหลายแพ็คครับมีหลายแพ็คโอเคมาเดี๋ยวเรามานั่งดูกันดีกว่านะมันมีอะไรบ้าง โอเคเรามาดูกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างในของทั้งหมดก่อนนะอย่าง สมมติเราเป็นแพ็คอันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเรารู้สึกเตะตาสุดเลยมันคือเหรียญครับมันเป็นเหรียญห้อยคอเหมือนเวลาคุณวิ่งวิ่งวิ่งชิงแชมป์วิ่งควายอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีนะฮะเรามาลองดูกันนะฮะ ก็เหรียญก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับเหรียญนี่ทั้งหมดจะเป็นไรเดอร์จะเป็นตัวแรกของแต่ละยุคเนาะจะเป็น โชวะไรเดอร์เฮเซไรเดอร์แล้วก็เรวะไรเดอร์ครับ โอเคเรามาดูกันที่เหรียญโชวะไรเดอร์ก่อนนะครับ ทาง ด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะเป็น รูปของอิจิโกะนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่า Rider Run ด้วยแล้วก็ลงสีเป็นสีเขียวนะครับผมส่วนรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวแต่ก็เฟี้ยวอยู่นะครับผมก็ เฟี้ยวอยู่ก็ เฟี้ยวแหละนะครับผมโอเคจะเป็นเครื่องหมายแล้วก็ตรงมุม3มุมของเหรียญเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายของ Kamen Rider อิจิโกะ Zero One แล้วก็กะนะครับทำไมกูพูดไม่เรียงกันวะช่างมันเถอะส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังเหรียญเรามาดูกันออกตรงขอบมุม3มุมก็เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เป็น50ปีไรเดอร์ครับผมนะมีสัญลักษณ์ของเซเบอร์อยู่ด้วยนะใส่มาทำไมกัน แล้วสวยดีสวยสวยดีส่วนด้านสายเนี่ยตรงสายเนี่ยก็เป็นผ้าแบบว่าผ้าแหละ
มาไม่ทัน
ไม่ใช่ไวเบเนียมหรอก
มาไม่ทัน
ฮะ
สาย
เป็นมาไม่ทันนะฮะเพราะว่ามันเป็นสายก็ อันนี้ก็คือมีคำว่า Rider Visual <laughs> ที่คำว่า Rider Visual Run นะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์อิจิโกะมีหน้าอิจิโกะแปะอยู่เขียวๆให้รู้ว่าอิจิโกะนะจ๊ะ ครับผมโอเคส่วนเหรียญที่2นะฮะเป็นเหรียญของยุคเฮเซครับก็แน่นอนเราเห็นก็รู้เลยว่ามันต้องเป็นคูกะแน่เพราะมันสีแดงแดงแจ๊ดมาเลยนะฮะผมก็มุมเหมือนเดิมนะฮะแต่จะมีการสับเปลี่ยนมุมก็คือ ถ้าเหรียญนั้นเป็นเหรียญของไรเดอร์ตัวไหนสัญลักษณ์มันอยู่ด้านล่างเลยก็คืออยู่ตรงกลางนั่นแหละนะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนเดิมครับมีตา50ปีไอ้นู่นไอ้นี่แล้วก็ไอ้นั่นนะครับผมส่วนสายก็เป็น Rider Visual Run นะครับผม <laughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์คูกะครับแล้วก็เป็นรูปคูกะสวยงามเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้คือเหรียญยุคสุดท้ายนะฮะเป็นเหรียญ Zero One ครับซึ่งเหรียญ Zero One เนี่ยผมส่วนตัวก็คือผมชอบที่สุดในบรรดา3เหรียญแล้วไม่รู้ผมรู้สึก มันสวยมากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าพวกรายละเอียดของไรเดอร์ที่เขาลงไว้เนี่ยจะค่อนข้างดูแบบว่า ดูมีมิติมากกว่า2ตัวแรกอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะแล้วก็สีเหลืองก็ สวยครับผมมันไม่ใช่เหลืองสะท้อนแสงแบบ Zero One แบบชุด Zero One นะแต่มันก็สวยครับผมส่วนสายก็ไม่พลาดครับผม Rider Visual Run นะครับผมนะส่วนนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Zero One ครับแล้วก็ Zero One หน้า Zero One แบบว่า ก็ใช้ได้อยู่ครับผมนะ
กูว่าคลิปนี้คนหมั่นไส้ภาษาอังกฤษมึงมากแน่เลย
เออใช่ไม่รู้เลยยังไม่ออกว่ะโอเค นี่นะฮะแล้วก็มีครบ3เหรียญแล้วนะครับผม โอเคต่อไปเรามาดูกันที่เสื้อดีกว่าครับผมนะเสื้อก็จะมี3ยุคเหมือนกันนะครับเหมือนเหรียญเลยนะฮะก็ เรามาดูเสื้อของ ยุคโชวะกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อนะฮะกูจะพูดทำไมวะ
เสื้อก็คือเสื้อ
เอียมันคือเสื้อยืดนะครับผมนะก็ข้างหน้าเนี่ยจะเขียนว่า Rider Visual Run เป็นลายของลุงหมายเลขหนึ่งนะฮะลุงหมายเลขหนึ่งเนี่ยกำลัง Rider Kick อยู่นะฮะเป็นลายเดียวด้วยที่ Rider Kick นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมคิดว่าผมชอบมากเลยนะมันเป็นลายผ้าพันคอนะฮะของ มาไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับก็คือเหมือนผ้าพันคอที่ Kamen Rider ยุคโชวะชอบแปะกันไว้นะครับผมแล้วก็เป็นลายสีเขียวนะครับค่อนข้างสวยเลยแต่ทำไมตรงนี้ผมแอบมองว่ามันคล้ายๆแบบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับดับเบิล โอเค
เขาเป็นพายุเหมือนกันไง
อ๋อเออว่ะใช้ลมเหมือนกัน เป็นไรเดอร์เหมือนกันแหละ
เออ
ส่วน ตัวที่2ครับเป็นเสื้อของยุคเฮเซก็คือเป็นลายคูกะนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าคูกะมัน Rider Kick เนี่ยก็เหมือนหมายเลขหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวนะแต่เขาต้องออกมายืน act ท่าไม่งั้นเดี๋ยวท่าซ้ำกันก็สวยดีครับ Rider Visual Run นะครับผมนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็ ไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์คูกะนะครับผมแต่ผมคิดว่า มันก็ควรเป็นอย่างนี้แหละ อ๋อส่วนแขนเสื้อตรงนี้นะครับจะมี ครบรอบ50 ปีไรเดอร์ด้วยนะครับผมค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ มาถึงเสื้อยุค เรวะกันบ้างนะครับก็ตัวนี้เป็นเสื้อ Zero One ครับ เสื้อ Zero One เนี่ยก็บอกว่าผมอวยอีกแล้วเพราะว่าผมค่อนข้างชอบนะครับก็คือมันก็เป็นลายเรียบๆนะแต่ผม <laughs> ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าสีเหลือง Zero One มันเข้ากับชุดนี้มากๆเลยมันเป็นเหลืองดำมันเป็นสี Zero One อยู่แล้วอ่ะแต่คูกะก็ดำแดงมันช่างมันเถอะครับโอเค ก็คือเป็นรูป Zero One อย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังก็โล่งๆเหมือนกันครับแต่ว่ามีลาย Zero One สวยงามครับสวยงาม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับแล้วก็มาถึงชิ้นที่3กันแล้วนะครับ เหรียญไปแล้วเสื้อไปแล้วเนาะอันนี้เป็นผ้านะครับผมแบบว่าเอาไว้แขวนตามห้องอะไรอย่างนี้อารมณ์คล้ายๆแบบว่าโปสเตอร์แหละแต่เป็นผ้าเรามาดูลายแรกกันก่อนเลยครับลายแรกเนี่ยเป็นลายเอาเฮียกับด้าน
ผ่าห้อย
นะครับลายแรกเนี่ยเป็นลาย50 ปีไรเดอร์นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไรเดอร์ครบทุกตัวเลยเนาะ น่าจะ
เอาไปว่าเยอะ
ก็แปลว่าเยอะนะครับผมโอเคนะฮะ ผมขอโทษผมจำได้จริงๆครับผมก็ ผมรู้สึกว่าลายนี้มันเรียบแล้วก็เหมาะกับห้องทุกสไตล์นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไปแขวนนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันว่าทำไงถึงจะได้ แล้วก็ผ้าลายที่2ครับ นี่
มึงจะกลับด้านมันเลดบีโนไม่ได้
ครับอันนี้เป็นผ้าของ ไรเดอร์ยุค ตั้งแต่โชวะจนถึง เรวะเลยนะครับก็มีตั้งแต่ หมายเลข1จนถึงเซเบอร์นะฮะซึ่งทุกตัวเนี่ยจะรวมอยู่ในนี้นะก็ถ้าใครแบบว่ามองดีๆหรือใครกดหยุด stop ดูก็ได้นะฮะ ซึ่งก็เขียนว่า Mask Rider นะครับผมก็คือ นั่นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละตามที่ทุกคนเห็น
นั่นแหละตามที่ทุกคนเห็น
แล้วก็ต่อไปครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้เลยนะครับก็คือแมสครับผมแมสปิดปากนะก็คือเพราะปิดปากมือ
เราแมสตัวนี้พิเศษด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเราจะบอกท้ายรายการอีกที
ก็คือ นี่คือแมสไรเดอร์นะครับผมก็คือ มันก็จะเป็นลายคล้ายๆตัวผ้าคลุมเมื่อกี้นะครับก็คือมีสัญลักษณ์ไรเดอร์น่าจะทุกตัวมั้งอยู่ในนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมีสลัก Rider Visual Run Rider Run แหละ
จริงๆเขาใส่ได้สองด้านนะ
อ๋อจริงๆอ๋อแล้วก็จริงๆคือมันใส่ได้สองด้านนะตอนแรกผมก็งงว่ามันสลักมาข้างในทำไมนะฮะก็คือใครอยากแบบว่าใครแต่งตัวแบบวันไหนแต่งตัว all black อะไรอย่างงี้ก็แบบ อาจจะแบบไม่อยากให้มีลายเยอะก็ใส่อย่างงี้ ผมก็สำหรับใครวันไหนแบบว่าอยากแต่ง ลาย ข้างนอกนี้ก็ใส่อย่างนี้ได้ มันก็แมสอะปรับสายรัดด้วย และก็ของชิ้นสุดท้ายนะที่จะ เป็นของชิ้นพิเศษเนาะสำหรับคนที่พีชุดวิ่งภายในเดือนนี้เท่านั้นนะฮะเดือนกรกฎานะครับก็จะได้รับเหรียญอันนี้นะครับเป็นเหรียญครบรอบ50 ปีไรเดอร์นะครับซึ่งเหรียญเนี่ยผมบอกว่าเอาจริงๆตอนแรกผมเฉยๆกับมันจนกระทั่งผมได้ลองจับมันนะครับก็คือมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากมันไม่ใช่เหรียญแบบว่าเหรียญแบบเหมือนเข็มกลัดหรืออะไรอย่างงี้นะมันเป็นเหล็กเลยทั้งอันก็ หนักครับผมหนักค่อนข้างจะหนัก นะฮะตรงห่วงเนี่ยเป็นสีทองสวยงามนะครับส่วนรอบๆนี่ก็เป็น ตาไรเดอร์นะครับผมแอบมองเป็นรูปใบไม้ผมขอโทษเพราะว่าโอเคมันคือตาไรเดอร์แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับเป็นดำๆนะฮะค่อนข้างหรูครับก็ ดีไซน์รอบนี้ออกมาค่อนข้างเรียบแต่ว่าคมครับผมเอาละครับสุดแล้วอันสุดท้ายเนี่ยมันจริงๆมันก็เป็นเหมือนอุปกรณ์เป็น item เสริมนะเป็นแท่นตั้งเหรียญครับผมนะสำหรับใครที่ซื้อเซ็ตครบจนได้เหรียญครบ3อันเนี่ยก็คือสามารถเอามาตั้งที่แท่นนี้ได้ เรามาดูกันที่แพ็ค 15 กิโลก่อนนะครับ แพ็ค 15 กิโลมีทั้งหมด 5 เซตนะครับ ซึ่งอีก 2 เซตเนี่ยจะเป็นเซตพิเศษนะฮะ โอเค เรามาดูเซตธรรมดา เซตปกติกันก่อนนะครับ เซตแรกก็คือเซตโชวะเซตนะครับ ก็คือเราจะได้เสื้อ 1 ตัวนะครับ เซตธรรมดาจะเซตราคา 750 นะครับ เราจะได้เสื้อโชวะไรเดอร์ 1 ตัวกับเหรียญโชวะไรเดอร์ 1 เหรียญนะครับผมนะ ก็จะเรียงเป็นแพ็คคู่กันไปนะครับเซตของเฮซีก็จะได้เสื้อคูกะกับเหรียญของคูกะนะครับผม ส่วนเซตของเรวะก็จะได้เสื้อซิโรวันครับ เสื้อซิโรวันแล้วก็เหรียญซิโรวันนะครับผมนะในส่วนของ Ultimate Pack นะครับ ก็คือ 15 กิโลราคา 1,950 นะฮะ เราจะได้เหรียญ เนี่ย 3 ยุคเลยนะครับผม ก็คือโชวะเฮเซแล้วก็เรวะนะครับผม แต่ว่าเราจะเลือกเสื้อได้ 1 ตัวเท่านั้นจะเป็นลายไหนก็ได้นะฮะ ก็มี ก็มี 3 ตัวนั่นแหละ แล้วก็จะได้ผ้าเป็นลายนี้นะครับของ 15 กิโลนะฮะ ก็เป็นแค่ลายนี้นะครับ เพราะว่าอีกลายหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของเซต50 กิโลเนาะ อันนี้เป็นเซต15 กิโลครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแท่นตั้งนะครับผม แท่นตั้งเหรียญ เพราะว่าเราได้เหรียญมา 3 อันเนี่ยเราก็ต้องมีที่ตั้งเนาะ แล้วก็เอาไว้ตั้งนะครับผมตามที่ขึ้นไปข้างต้นเนาะ โอเคครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ Henshin Pack นะครับ ก็คือ Henshin Pack เนี่ยเราจะได้เสื้อ Zero One นะครับ 1 ตัว เป็นเสื้อยุคเรวะ แล้วก็เหรียญ Zero One อีก 1 เหรียญนะครับ แล้วที่พิเศษสุดๆก็คือเราจะได้ DX Zero One Driver ไปด้วยครับ อีก 1 เส้นเลยนะครับ ในราคา 1,950 นะครับสำหรับเซตนี้ ค่อนข้างคุ้ม โอเคครับ ในส่วนของแพ็ค 50 กิโลนะครับ ก็คือเราต้องวิ่งแล้วก็แคประยะทางบอกเขาเนี่ยเป็นระยะทาง 50 กิโลนะครับ หรือว่าเราจะจับทีมกับเพื่อนก็ได้แล้วเอาระยะทางเนี่ยมาบวกกันนะฮะ แล้วก็ส่งให้ทางทีมงานได้นะครับผมนะสำหรับคนที่วิ่งคนเดียวไม่ไหวเนี่ยสามารถแบ่งกันได้หารกับเพื่อนได้นะ ในเซต Triple Pack นะครับ เราจะได้เหรียญทั้งหมด 3 เหรียญครับผมนะ ก็เป็น 3 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้เสื้อ 3 ตัวเลยนะครับผม ได้เสื้อ 3 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถเลือกลายซ้ำได้ด้วยนะครับผมนะ ส่วน ในแพ็คนี้จะไม่ได้ในตัวของ ฐานตั้งนะครับผมก็ได้เหรียญ3เหรียญแต่ไม่ได้ฐานตั้งนะครับงงไหมงง ก็ สำหรับใครที่งงนะครับ มันมีให้กดซื้อแยกได้นะครับผมราคา 450 ครับ ในส่วนของอีกแพ็คหนึ่งนะครับ ก็คือ Ultimate Pack นะครับ ซึ่ง Ultimate Pack เนี่ยเราจะได้เหรียญ3เหรียญครับ3เหรียญอีกแล้วนะครับผม แล้วก็เราจะได้เสื้อแค่1ตัวนะครับ แต่สามารถเลือกลายได้นะ ก็จะเป็นเสื้อ Rider Kick แล้วเราก็จะได้ในส่วนของผ้าครับผมเป็นผ้า ผ้าลายมาสค์ไรเดอร์นะครับที่มีไรเดอร์ทุกตัวอยู่ในนั้นเนาะก็เป็นตัวเอก ครับ แล้วก็เราจะได้ในส่วนของ แท่นตั้งด้วยนะครับ ก็คือแพ็คนี้ใครที่อยากมาคนเดียวเคลมคนเดียววิ่ง 50 กิโลคนเดียวมีเหรียญตั้ง 3 อันได้เสื้อได้ผ้าเซตนี้เลยครับ ในส่วนของคนที่อยากได้แมสหรือหน้ากากกันฝุ่นนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะซื้อแพ็คไหนก็ตามนะฮะแต่ต่อให้จะเป็นแพ็ค 15 กิโล 50 กิโลแพ็คไรเดอร์แพ็คอะไรเนี่ยก็ตามนะฮะคุณสามารถกรอกโค้ดตรงนี้ใส่เข้าไปตอนซื้อได้เลยนะครับ คุณก็จะได้รับแมสไปเลยฟรีๆนะครับผม 1 ชิ้นนะครับผม แล้วก็คนที่ซื้อแพ็คภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ รับไปเลยนะครับเหรียญ 50 ปีไรเดอร์นะครับผมที่ผมบอกว่าค่อนข้างสวยนะครับผมสวยมาก สวยจริงนะฮะแล้วก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อภายในเดือนนี้แล้วก็คุณใส่โค้ดด้วยคุณได้รับของทั้งสองอย่างนี้ไปเลยฟรีๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อแพ็คไหนก็ตาม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมแล้วก็ไปวิ่งกันกับ Rider Visual Run กันนะครับผมเจอกันครับ